สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในคุกอีกแล้ว โอ้โห วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในคุกนะครับผม ได้มีรูปประกาศผมด้วย เฮ้ยดูดิ มีมีคนอะไร เอาอะไรมาให้ด้วย เฮ้ยไง ช้อนนี่ขุดหนีไปเลย กดเลยเหรอ คลิกแล้วเนี่ย กดไง อ๋อ คลิกที่ช้อนเหรอ เออ โดด โดด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดมาก โอ้ยมีตำรวจหญิง มาดิ เอาหนีไปแล้ว อ้าว หาย วาร์ปไปด้วย โอ้โห คุกครอบครัว โอ้ย อะไรมันแจ้งเตือนมาเนี่ย เออ นี่ไง นี่มันตำรวจหญิงกำลังทำอะไรอ่ะ นี่มันหน้าฉันนี่ เฮ้ย มานี่ แก ไอ้เจ้านักโทษ เฮ้ย แล้วคุณไปจับผมมาทำไมอ่ะ ผมไม่ทำอะไรผิด นี่มาจับให้ได้ดีวะ จับ เอ้ย ตกไม่ถึง โดดไม่ถึง โดดไม่ถึง โดดไม่ถึงเมื่อกี้ โดดไม่ถึง ขอปิดเสียงก่อน นี่ ต้องรีบออกไปทางนี้ให้ได้ เออ เฮ้ย ตก เอือ จับได้ โอ้ คิดตกนะ ต้องแก้มือใหม่ ต้องผ่านไปด้วยกันจ้า มันต้องผ่านไปด้วยกันจ้า ไอ้ตำรวจ อ้าวเพื่อนออกมา ฮึบเออไปแล้วไอ้ตำรวจ ไอ้ตำรวจไอ้คนเดิมนี่หว่า อย่าโดนสีแดงนะ โอ้โดนไม่ได้ โดนจนได้ ตำรวจไอ้ที่นี่ตำรวจเยอะมากนะครับ ขยับ ไปก่อนนะ เล่นน้ำไปนะ นี่มันญาติเรานี่หว่า คนบ้านมัน นี่คนบ้าหน้าสหกรณ์นี่หว่า เฮ้ยโดดได้ไหมถึงไหม มันจะไม่ถึง มา กดตรงนี้ ไปเออ ไม้มา นั่นแหละจ้า เอาไม้ไปด้วยได้ไหม เอาไม่มี วิไอ้นี่มี โอ้โหมึงไม่กดน้ำทำไมไม่กดส้วม ส้วมมึงก็ไม่ลาด โอ้ไปกด วางแล้วก็โดนข้าม วิชามาร มา เอาไม้โอ พวกอ่ะอ่าเรียน อ้าว เออ โอ้โหเสียไม้ไปนะ ว้าวเลย จม ฮึบฮึบนั่นแหละ เออมีท่อเป็นสนิมด้วย ไปไหนต่อ ไปไหนต่ออะ ไปไหนต่ออะ แค่นี้หรอ ไปไหนต่ออะ ให้ลงไปข้างล่างเหรอ อ้าว ไม่ได้ฮะ แค่นี้เหรอ แค่นี้เองเหรอ ต้องลงมาน้ำเหรอ ก็ไม่ได้ อ๋อ ต้อง อ๋อ มันต้องทางนี้ อ๋อ ไม่ลืม จัดการเลยครับ พี่ก้ามผม นี่จัดการเลยครับไอ้ก้าม เดี๋ยวกุญแจมาแล้ว เฮ้ย รถไฟ สีชมพูแล้วด้วย สถานีตำรวจใหญ่มากอ่ะ ต้องมาที่นี่อีก โอ้โห โอ้โห ว่ามันบอกให้กวาดนักโทษ ต้องไปต่อบาย โอ้ย มี พัดลมด้วย เหมือนตำรวจแบรี่เจี๊ยบ ปึ๊บ โอ้ เออ เป็นไง หลอกฉันบ่ได้ เอ้ย โอ้ตก โอ้โห กระดูกหักด้วย ปึ๊บ ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ ไหลจะไหลตามกระแสลม ปึ๊บ เออ เรียบร้อย บาย ไปแล้วฮะ โอ้ โอ้โห มันกิน นี่แดกเข้าปากมัน แดกเข้าปากมันไป โอ้โห อ้วนมาก โอ้โห ทางนู้นใช่ไหม บูธ นี่ เออ ไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่บูธ บูธโชว์ บูธโชว์ครับ โอ้โห บูบูธโชว์ เอาของเขาเป็นสีชมพูทุกอย่างด้วย จะผ่านพ้นแล้ว โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย อุ้ยไอ้ตำรวจมันเห็น มา เดี๋ยวเอาน้ำราดหัวมันนะ เอ้ย มาเอง อ้าว อ้าว โดนจับได้ก่อน มาแก้มือใหม่ เปี้ยว ปลดพบผู้บุกรุก มีผู้บุกรุก นี่ ช็อตไปเด้ ช็อตไปเด้ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้โห เร็วมาก โอ้ โอ้ เอ้ย เอียง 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 อย่าดิฟโชว์ ห้ามดิฟโชว์ ต้องระวัง โอ้โห ต้อง วางก่อน วางขึ้นไปเลย โดดเลยไหม ไม่ได้ ไม่ได้ มา โดนแน่ ลงไป พื้นใหญ่มึงโดนปะ นี่แน่ เฮ้ย เจ็บตา อุ้ย ไม่ได้ ต้องมาทางนี้เหรอ เอาสวิตช์สองที่ สวิตช์ที่หนึ่ง ว่าตก ไปถึงไหม อุ้ยถึงอยู่ ไปไหนอะบอยเหรอ บอยใช่ไหมใช่ไหม อุ้ยถูก ไปไหนต่ออะ อ๋อ มันแอบซ่อน เออ นี่ไงถูกไหมล่ะ ต้องระวังท่อเป็นสนิมด้วยนะ ใช่ไหมล่ะ ต้องมาที่ยิม เฮ้ยไอ้ตำรวจกะไอ้ตำรวจกล้าม บ๊ายบายลงมาเลย เฮ้ยเรามาทำอะไรอ่ะเอ้ยตำรวจหญิงเหรอ เออ โอ้โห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  ที่พังเลย ต้องมีช้อนอีก คลิกดิคลิกไงอะ คลิกไงคลิกยังไง คลิกยังไง คลิกไม่ได้อะ เฮ้ยขุดดิ เฮ้ยไม่ขุดอะ ขุดไงอะ ว่ามันคลิกคลิกไม่ได้อะ คลิกดิ ก็คลิกได้ไง มันต้องมียิมเหรอ มันได้ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ เนี่ยขุดแล้วเนี่ย ขุดแล้วเนี่ย อุ๊ยได้แล้ว มันต้องเป็นคลิกเหรอ เออ double click ไปเลย คลิกไหนอะ เออ คลิกยากหน่อยวะเนี่ย โอ้ย double click เลย เออ double click double click อันนี้พูดไม่ได้ ข้างเลย กดแล้วเนี่ย ไม่คลิก ไม่ ไม่ขุดแล้ว ไม่มีกำแพงซ่อนหลายชั้นมาก เออ เออ ยากนะเนี่ย ขุดแล้วเนี่ย มีชั้นนี้ เนี่ยคลิก โอ้คลิกยาก คลิกแล้วเนี่ย Click to trigger มีกำแพงไหม บี ทำไมสีแดงขุดยากมันขุดยากเนี่ย โหดมาก Click to trigger ขุดนี้ ไม่กดแล้วเนี่ย เออ โอ้ย มีตำรวจหญิงคน จับไม่ได้ดิ จับไม่ได้ดิ อู้ขึ้นมา เออ โอ้โห โดนจับได้ตก โอ้โห โหดมาก อ้าว รอดได้ไงอะ ว่างเปล่า มีไหม ไม่มี เอ้ย กูตกแล้ววะ โอ้โห ต้องระวังหิน ตลบ ที่เป็นโครงกระดูกอย่าโดน นี่เอิญ นี่ดิฟโชว์ ดิฟโชว์ เป็นไงล่ะ โอ้ โห โหตีลังกา เหมือนเจอแสง โอ้มีสุนัขด้วย โอ้ยบ้าบ้า เออโดนหมากัด <laughs> โดนหมากัด ควายมาดิมาดิหมาบ้า นี่เจอท่าดิฟโชยหมา ช่องรูต้องผ่านก่อน อุ้ยต้องมาไปอีกเหรอ ต้องสปีด เออโอ้ตก ดูนะ ดูนะท่านผู้ชม บูทโอ้โหโอ้โห ใครถึงทางออกเอ้ยอันนั้นทางออกทางออก ดิฟเข้าด้านข้างเลย ตำรวจมาเว้ยรอดเหรอ มาดิทรานส์ฟอร์เมอร์มาดิ นี่เนี่ยเดินถอยหลังเดินถอยหลัง นี่จับให้ได้เด้ ไม่ตีดิ จะไม่มีวันให้แกหนีไปจากที่นี่หรอก มาไปเถอะตำรวจตบต่อย เดือดเหลือนิดเดียว นี่เวียนหัว แล้วก็เวียนละวน นิดเดียว นี่ไงแพ้ยับบ๊ายบาย ไอ้ตำรวจตบต่อย บุย บายไอ้คุกแสนชั่วร้าย อ่าก็เรียบร้อยครับอ่าคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย